ตอนที่22เห็นแก่ความสัมพันธ์ที่ดีของเรากับอาเฉิง นายเองก็ไม่อยากให้อาเฉิงลำบากใจใช่ไหมล่ะ ฉันไม่ได้มีความแค้นหรือมิตรภาพอะไรกับนาย ฮะ อาเฉิงคืออาเฉิง เพื่อนของอาเฉิงก็คือเพื่อนของอาเฉิง เราไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกัน ฮึ หี <laughs> คุณชายแย่ยังเข้ากับคนอื่นเหมือนไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ยังเข้ากับคนอื่นยากอยู่เลยนะเนี่ย ผ่านมาตั้งหลายปีไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด แม้แต่สีหน้าตอนโกรธยังดูเหมือนเด็กเลย เฮ้อ หมอนี่คงจะไม่ชอบขี้หน้าพวกเรา เย่หยวนเฉิน อย่าให้แกได้ตกอยู่ในมือฉันนะ ถ้าตกอยู่ในมือฉันเมื่อไหร่ ฉันจะสั่งสอนจนกว่าแกจะเข็ดเลย คุณชายแย่จะไปไหนเหรอ นี่ก็ดึกมากแล้ว ฉันยังมีธุระ คงต้องขอตัวก่อน ไม่ชอบอยู่กับคนพวกนี้เลยจริงๆ โดยเฉพาะไอ้โจเซิร์ตอนเรียนมหาลัยชอบมองเราด้วยสายตาแปลกๆที่ทำให้รู้สึกอึดอัด ยังไงอาเฉินก็กลับมาแล้ว ที่นี่มีคนอยู่มากมายคงจะไม่มีโอกาสได้คุยกันส่วนตัว ชิ ไอ้หมอนี่ หืม คุณชายเย่ ถ้าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ หมอนั่นคงจะติดต่อมาภายหลังเองแหละ คุณชายเย่ พี่เฉินยังไม่มาเลย ทำไมจะกลับซะแล้วล่ะ โทษที ฝากบอกเขาให้หน่อยแล้วกัน เอ๊ะ ดีจริงๆ ที่นายยังอยู่ ขอโทษที่ให้รอนาน เมื่อกี้เพิ่งไปส่งแขกทุกคนมานะ อาเฉิง มาแล้วเหรอครับพี่เฉิง พี่เฉิง คุณชายเย่เขาจะกลับแล้ว เขาไม่อยากอยู่กับพวกเรา นะ นายจะกลับแล้วเหรอ ฉัน ทำไงดี เห็นหน้าเขาแล้วพูดไม่ออกเลย แต่เราไม่อยากอยู่กับคนพวกนี้จริงๆ คุณชายแย่ นายจำเป็นต้องกลับจริงๆเหรอ พี่ฉันอุตส่าห์กลับมา นายมีธุระสำคัญอะไรที่ต้องไปทำคืนนี้งั้นเหรอ หรือว่าธุระที่นายต้องไปทำสำคัญกว่าพี่เฉิน หรือจะบอกว่าพี่เฉินก็เหมือนกับคนอื่นๆ ไม่สำคัญสำหรับนาย นายเลยไม่ยอมคุยด้วย หยุดพูดเถอะ ไม่ใช่นะ อาเฉิน ฉัน เอ๊ะ ไม่เป็นไร ยังไงฉันก็กลับมาแล้ว ต่อไปนี้จะไม่ไปไหนแล้ว จะเจอกันอีกก็ได้ ถ้าอาเฉิงมีธุระต้องไปทำก็ไปทำก่อนเถอะ อะไรนะ ไปเถอะ เดี๋ยวฉันออกไปส่ง อืม อาเฉิง นายจะไปไหนเพิ่งจะกลับมาแท้ๆแต่ยังไม่ได้เข้ามาข้างในเลย ก็จะออกไปแล้วเหรอ มามามา พวกเรารอนายมาทั้งวันแล้ว มาดื่มกันสักแก้วเถอะ ฉลองที่นายกลับมาไง ขอโทษที่มาช้า ช่วยรอฉันอีกแป๊บนะ ฉันไปส่งอาเชิงก่อน เดี๋ยวกลับมา คืนนี้ฉันจะอยู่กับพวกนายให้เต็มที่ไปเลย อาเชิงไม่ชอบงานแบบนี้ มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยังไงก็รีบไปส่งเขากลับดีกว่า คุณชายเย่จะกลับแล้วเหรอ ทำไมกลับเร็วจัง งั้นก็ดีเลย ทุกคนมาชนกันสักแก้วค่อยกลับ ใครก็ได้ไปเอาแก้วมาให้คุณชายเฉินหน่อย อ่ะ เดี๋ยวสิ อาเฉินเขาไม่ดื่ม พูดอะไรของนาย นายอุตส่าห์กลับมาทั้งที ยังไงก็ต้องชนกันสักแก้ว มา อันนี้คุณชายเฉิง เขายังมีธุระ ถ้าดื่มจนเมาจะทำยังไง เขาจะทำงานได้ยังไงฮะ พูดอะไรของนาย แค่แก้วเดียวจะเมาแค่ไหนกัน นายนี่กังวลเกินไปจริงๆนะอาเชิง ไอ้วัฒนธรรมการดื่ม นี่ น่ารังเกียจจริง คงไม่ใช่ว่าคุณชายเย่ยังคงไม่สนใจการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเก่าเหมือนเคยหรอกใช่ไหม ไม่เห็นแก่เราก็เห็นแก่อาเชิงหน่อยเถอะนะ แต่จะทำให้อาเชิงเดือดร้อนไม่ได้ ฉันบอกไปแล้วไงว่าคืนนี้เขามีธุระ อย่าทำให้เขาลำบากใจ แก้วนี้ ฉันดื่มแทนเอง ตอนที่ 23 เขายังมีธุระ ถ้าดื่มจนเมา จะทำให้เขาไปทำงาน หรือไปทำธุระไม่ได้เอานะ พูดอะไรของนาย แค่แก้วเดียวเอง จะแค่ไหนกัน นายนี่กังวลเกินไปจริงๆนะอาเฉิง ไอ้วัฒนธรรมดื่มที่น่ารังเกียจ คงไม่ใช่ว่าคุณชายแย่ยังคงไม่สนใจการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเก่าเหมือนเคยหรอกใช่ไหม ไม่เห็นแก่เราก็เห็นแก่อาเฉินหน่อยเถอะนะ แต่จะทำให้อาเฉินเดือดร้อนไม่ได้ ฉันบอกไปแล้วไง ว่าคืนนี้เขามีธุระ อย่าทำให้เขาลำบากใจ แก้วนี้ฉันจะดื่มแทนเอง ฉันจะดื่มเหล้าแก้วนี้แทนอาเฉินเอง ทุกคนคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม เออ นะ แน่นอน นายเป็นเจ้าภาพนี่นะ นายว่ายังไงก็ตามนั่นแหละ โอ้ ดูเหมือนข่าวลือที่ว่าพวกเขาแตกคอกันจะเป็นเรื่องโกหก ชิ ทุกคนต่างหาก ทุกคนต่างก็มา งานเพื่อแสดงความยินดีต้อนรับนายกลับ นายคิดว่านายดื่มแทนหมอนี่คนเดียว มันเหมาะสมแล้วเหรอ หมอนี่เป็นอะไรสำหรับนาย ทำไมต้องปกป้องมันขนาดนั้นด้วย เฮ้ย โจเซิร์ตเป็นอะไรของแก ทำไมจู่ๆถึงเชิดหน้ากับหยาง จงเฉิง ด้วยตัวเองแบบนั้นกันเนี่ย อาเชิงเป็นอะไรสำหรับ เรางั้นเหรอ เขา คือคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตด้วย ไปตลอดชีวิต แต่เรายังไม่เคยบอกเรื่องนี้กับอาเชิง ในตอนที่ยังไม่รู้ว่าอาเชิงคิดยังไง เราจะทำให้เขาเดือดร้อนต่อหน้าคนอื่นไม่ได้ อาเชิญ คือเพื่อนคนสำคัญที่สุดของฉัน เพราะงั้น ฉันไม่มีทางจะบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำ แย่ละในแก้วมีไอ้นั่น ที่โจเชิงใส่ลงไปพี่ อาเชิง นายก็เป็นเพื่อนคนสำคัญที่สุดของฉันเหมือนกัน เพราะงั้นแก้วนี้ฉันขอดื่มให้กับนาย อาเชิง อาเฉิงยินดีต้อนรับกลับนะ อาเชิงนายไม่เป็นไรใช่ไหมขอโทษนะเป็นความผิดฉันเองที่ทำให้นายต้องดื่ม แล้วยังทำให้นายเสียเวลาด้วย ยังไงให้ฉัน กับ คนขับรถไปส่งนายดีกว่านะ ฉันไม่เป็นไร ดื่มไปแค่แก้วเดียวเองนี่ แค่ร้อนนิดหน่อย อู้ไทยบอกว่าเขาเตรียมคนขับรถ ของสโมสร ให้ไปส่งฉันแล้วนะ นายไม่ต้องห่วงแต่ว่า อีกอย่าง ถ้านายจะไปส่งฉัน ไปกลับก็ต้องใช้เวลาชั่วโมงกว่าถ้านายกลับมาช้าได้โดนลงโทษให้ดื่มอีกแน่ งั้นพรุ่งนี้นายว่างหรือเปล่าฉันอยากนัดนายออกมาเจอกันสักหน่อยฉันมีบางอย่างจะให้นาย ได้สิ ฉันว่าง คุณชายเย่ คุณอู้ให้ผมเป็นคนขับรถไปส่งคนครับ ครับ รบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณ คุณชายเย่เกรงใจด้วยเกรงใจแล้ว งั้นฉันกลับก่อนนะ อาเชิง นายไม่ต้องส่งแล้ว ทุกคนในห้องนั้นยังรอนายอยู่นะ อืม กลับดีๆนะ พรุ่งนี้ฉันจะติดต่อไป อืม เชิญทางนี้ครับคุณชายเย่ ครับ พี่เฉิง พี่เฉิง ทุกคนเห็นว่าพี่ยังไม่กลับเข้าไปสักที เลยให้ผมมาตาม คุณชายเย่กลับไปแล้วพวกเรากลับเข้าไปตอนนี้เลยไหมครับ อืม ได้ โอ้ คุณชายเย่ ระวังหน่อยสิครับ ตอนที่24 อืม ได้ โอ้ คุณชายเย่ ระวังหน่อยสิครับ หากพวกคนรวยต่างก็เป็นขยะกันทั้งนั้น ตั้งแต่ที่ได้มาเป็นคนขับรถในสโมสรแห่งนี้ ก็ยืนยันได้ว่าพวกสัตว์เดรัจฉานที่อยู่บนยอดพีระมิดเหล่านี้ ใช้ชีวิตอย่างสกปรกและเน่าเฟะในทุกวัน ไวน์ขวดเท่ากับเงินเดือนครึ่งหนึ่งของฉัน รีบเอามา ฉันต้องเอาไปส่งแล้ว แล้วพวกฝูงหนอนที่เกาะติดพวกเขาก็ไม่ใช่คนดีอะไร เพราะฉะนั้นในระหว่างทางที่ไปส่งพวกชายและพวกผู้หญิงชั้นต่ำที่มาให้ความสุขกับคนอื่นถึงที่ไปโรงแรม เราก็จะได้ค่าตอบแทนเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเทียบกับสิ่งที่พวกเขากำลังจะได้เจอ ก่อนหน้าที่พวกเขากอดจุดรูปคล้ำกันบนรถ ก็ไม่สำคัญอะไรทั้งนั้น ในเวลานี้พวกเขามักจะจำอะไรไม่ได้ คุณชายเย่ไม่เป็นไรนะครับ ขอโทษครับ เมื่อกี้ขาอ่อนแรงไปชั่วครู่นะ ได้ยินมาว่าผู้ชายในวันนี้ก็เป็นพวกเดียวกันกับพวกผู้ชายทั้งหลายนั่น ถึงจะไม่รู้ว่าทำไมพวกมันถึงได้ลงมือกับพวกเดียวกัน ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมช่วยถือเสื้อโค้ทให้ แต่เพราะเป็นหนึ่งในพวกมันถึงได้ทำให้เราตื่นเต้นมากขึ้น ทำไมในห้องโถงนี้ถึงได้ร้อนขนาดนี้กันนะ สมกับเป็นคุณชายจากตระกูลเศรษฐีจริงๆ ผิวที่เนียนนุ่นนั่น คุณชายเย่ครับ มาครับเดี๋ยวผมไปส่ง เดี๋ยวผมจะพยุงคุณ มาไม่เป็นไรครับ ผมเดินเองได้ขอบคุณ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวถ้าเหล้าออกฤทธิ์กว่านี้ คุณจะยิ่งเดินไม่ไหว ให้ผมช่วยพยุงเถอะครับ ไม่เป็นไรจริงๆครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ คุณอู้สั่งมาว่า ผมต้องดูแลคุณชายเย่ให้ดี ผมบอกแล้วไง ว่าไม่ต้อง แค่พยุงขึ้นรถเท่านั้นเองครับ อะไรนะ คุณเป็นใคร อุณหภูมิจากร่างกายของคนที่อยู่ด้านหลังทำไมร่างกายที่แต่เดิมก็ร้อนอยู่แล้ว ยิ่งรู้สึกร้อนจนหงุดหงิดขึ้นไปอีก นาย บ้าเอ้ย ไอ้บ้าที่ไหนมาอยู่ข้างหลังเรากันนะ นายบอกว่าไม่ได้ดื่มจนเมาไง เอ๊ะ จะสู้หยาง นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นายบอกว่าไม่ได้ดื่มจนเมาไง เออ ดื่มไปแค่แก้วเดียวจริงๆนะ คนคนนั้น อาเชิง กำลังทำอะไรอาเชิงนะ พี่เฉิง เอ๊ะ เออ ให้ตายสิ พักผ่าแล้วสิเนี่ย